เอาตัวไหนดีตัวไหนดีโอ้ซอนยา
อ๋อ
damage 2
มีตัวเข้าให้กูแล้วกูจะเล่นตีไก่ <laughs> ถึงตัวกูจะสลับหมวกก็ได้ก็เถอะแต่กูจะเล่นตีไก่
<laughs> ได้ไอ้น้องได้ มารอบนี้กูเล่นซับ
ไอ้โดดนะกูลืมดู กู
มึงอะดีแล้วอย่าเป็นคนอื่นเลยดีกว่า
ลง นี่แหละเอาคุกใส่นะอ๋อแม่ไก่ไปวะไก่ไปไก่ไป สองที่นี้จะลงไหน
เอาที่มึงสบายใจอะไรได้หมด ได้หมดแหละกูแค่ support ไม่ได้ซีเรียส
ใช่ skill ล็อกก่อน
เสี่ยงดวง
กลัวปลาหอกก่อน
มันเสี่ยงดวงใช่ไหม
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัญญาสัญญา
สัญญาจะตัว
นี่ล็อกแม่งเลย
นั่นไง ไอ้นี่มึงจับไว้ ด้านหลังมีเพื่อนมา ตายอ๋อไม่ใช่
เรียบร้อยบอทไม่เป็นไรสบายมาก
ด้าน หลังเพื่อนเราแล้วก็มีศัตรูอยู่ตรงนู้น
ชุดเวทชุดเวทชุดอะไรมา วิเขาตีกัน เขาตีกันไม่ดีเลย แต่รู้สึกว่ากูไปตีเขา
อ๋ออยากกูได้เครื่องประดับเลือดแล้ว
มีอะไรบ้างวะ ฮีทเฟสมึงโม่สมดเลยนะ
เออ
ไป
อ๋อปรับตายเยี่ยม
<coughs>
รูน ชุดกูพอได้กูไปทำรูนเอ้ยแต่กูอยากได้ดาบกูยังใช้คาถาอยู่เลย เอ้ยหาดาบหาดาบ
มาเอานี่มา
ดาบมาดาบลงมาดาบดาบดาบที่อะไร
หาดูมีอะไรถุงมือ <laughs> ถุงหมวกถุงมือหา <laughs> แค่นั้นแหละ ไปเรา
เดี๋ยวกู ถ้ากูใส่เซ็ตรถกูดาวมันจะเป็นไงวะปลาหอกละไม่หรอกให้กูไม่ใส่เล่นแพนทิออนเอลเลย
ปลารัวๆแม่งเปลืองมานาทิ้งเฉย
เอ้ยแต่มันดีนะมันเอ้ยมันปลาให้กูวิ่งเร็วแถวด้านหน้ากูมีคน ไอ้คิดมึงเห็นรอยไหม
เราเดี๋ยว เห็น กูจะหาโอกาส
สองคน มันน่าจะทำเหมือนเราเนี่ย
เดฟเลย มันน่าจะเป็นอย่างนั้น กูทำอยู่ใกล้ๆมันนี่แหละ ใกล้มากด้วยใกล้ขนาดนี้เลยนะ ขนาดที่ว่ามันยังไม่มาหากูอ่ะ สองตัว
ใช่เอ้ยมันตีกันอยู่
อุ้ยนี่ไงนี่ไงตีกันอยู่ตีอยู่
อีสัตว์
สบายใจ นี่เพิ่มเลือดโชว์ด้วยอ่ะกระลอกจ๋าไปตีมันที่กระลอกเนี่ยเป็นไงเจอกระลอกกูตี
ตอนนั้นมันทำอะไรมันนอนอ่ะ อ๋อมันน็อก กูว่าอย่างเป็นที่อะไร
น็อกสองน็อกสอง กูสาทำเขาน็อกได้แล้วแม่งกูน็อกเองใช่ไหมประมาณนี้
มีรูนพลังไอ้เนี่ยอะไรมีอะไร
มีอะไรบ้างอะ
เอา ไม่มีอะไรเลย
ดึกจำดีดึกจำดี
เฮ้ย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 
เฮ้ยมาไงวะมาไงวะ เฮ้ย
กูเดินมาเจอ
อะไรวะเมื่อกี้ไม่เห็นน่ะเหี้ยมันอยู่ใกล้ๆกูดิ <laughs> จ๊ะเอ๋ได้ยังไงวะ
อะไรกูรู้อ่อย
เกือบซวยกู
กูกำลังจะเดินเลยเลย เกือบต้องมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงวะกูตกใจหมด
ห่างกันแค่เงาเดียวเอง
เออ มีแล้วอะ
โอ้ขนาดใจไหม
ไม่มีอะไรเท่าไหร่วะเนาะ
เราน่าจะแค่นั้นไม่มีอะไร
บอทมั้งกูว่า
คงนั่นแหละไม่งั้นไม่ยืนตีม่วงนะ
สัญญาณไม่ขึ้นเลยนะเมื่อกี้มันมีสัญญาณขึ้นด้วยนะ กูกำลังตีแบบเก็บใบไม้เก็บหญ้าอะไรเงี้ย
อย่างเหี้ยอะไรล่ะเอากี้เหี้ยมากพูดจง เหี้ยจริง กูหลังมุ่งอะ
เขาตีกันกูยังไม่ยินเสียงเขาตีกันเลย
โอ้ยกูยังใช้คาถาอยู่เลย ขยับมาขยับมาพวกกูอยู่ในเมืองกัน
อ้าวหมดแล้วหมดแล้วเรดโซนหมดแล้ว
อยู่ในวง เข้ามาในวง
กำลังไปกำลังไป
คนน่าจะเหลือน้อยมากเลยทีมละคนสองคนเองโอ้ กูจะเอาขวานกูจะเอาขวานกูจะเอาขวานกูอยากให้ขวาน ไม่เดี๋ยวนะ อ๋อนี่อันนี้พลังโจมตี ชี้อะไรว่าดาบบวกพลังป้องกันอะไรนะ อันนี้ดิ
อุ้ยเรดโซน เฮ้ยคน
ซัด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  อยู่ไหนหน้ามึงอ๋อ
นี่นี่ นี่นี่นี่
ว่าไงจ๊ะ
เอาดิ เอาดิมาเลยเพิ่มความเร็วแล้วอ้าวโดดไปไหนโดดไปไหนเพื่อนมีนี่เพื่อนอยู่นี่
ฮะ
เอาดิครับอ้าวเพื่อนกูไล่ดีเหลือเกิน
คิดว่าเพื่อนมันจะรอด คิดว่ามันจะรอดอ่ะ
ครับผมไปเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วไปไปทุกคนไป นี่นี่ไล่แม่งอย่างนี้แหละมึง วิววิว
support มารับหอก
มึงจะวิ่งเร็วไปไหนวะ
เพื่อนมันเยอะเอาไอ้ใส่อยู่ข้างๆเลยข้าง
มันหายตัวได้ไง
อะไร <laughs> support ตายอ่ะรู้ดิ support ฆ่า support
โดนซะ
คิดว่าจะรอดไหม อ่า ฆ่าให้หมด ไอ้แท้งหายไปแล้ว
ไปข้างหน้าบนข้างหน้าตัวหนึ่งใกล้ๆเนี่ย
แม่งเรียกแกะวิ่งหนีไปแล้ววะแม่งคนนั่นนะลองนะ
จัดแม่งตัว ไปรับไปรับ
อ้าว
อ้าวตายอย่างเงี้ยเรียบร้อย ไปตายให้นอนแดกซะพวกมึงอ่ะ ตกใจ
เลดโซน โซนไอ้สัตว์เลดโซนอ้าวอ้าวอย่าหิวอย่าหิวอย่าหิว
เฮ้ย โคตรเกลียดเลยเรดโซนแถวนี้คนเยอะ
อย่าจ้า
อุ้ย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  โอ้ยกูยิงออกเลยดอก
เรียกของยักษ์
เลือดกูหายไปซะหนึ่งละ เอาเพิ่มเลือดก่อน แม่งโคตรเจ็บเลย
กูขโมยของ
มีของอะไรดีๆบ้างวะ เอ้
กูขโมย
ยเอ้ย
มึงต้องไปเช็คของ support มันไม่ใช่เหรอวะ support สั่งตัวเฮ้ยกูอยากให้ airdrop มากเลยแต่ red zone นะครับ
แม่งมันแบบเอสโซนมันคุมนะ เข้าไม่ได้
red zone แม่ง
โคตรเกลียดเอาดิเอาดิสัญญาสัญญาสัญญาไม่สัญญาไม่ไหว
คนละพวกมึงหน้ากูมีคน
อ้าว อ้าวอ๋อตายกู สัญญาช่วยด้วย <laughs> กูโดน เรดโซนแดก <laughs> เรดโซนแดกกู ช่วยก่อนช่วยก่อนเออดีมากสัญญากูโดน เรดโซน เล่นเอา โคตรเกลียดเลยแบบ เรดโซน แหม กูแพ้ เรดโซน หลายรอบเลยต่อให้เล่นกับ bot นะกูเจอ เรดโซน หนึ่งว่าน่ากลัวกับ bot กับคนหลายเท่าเลย
ไหนวะ
โอเค มาดูของมาดูของมา
น่า มันหายไปว่ะมันเหลือแค่ตัวเดียว ระวังด้วยกูรู้ว่าอยู่ไหนเจอละ
มาแล้วจ้าสัญญาตามมาเร็วสัญญา จบแล้ว
ตายคุยจบ
ตัวเดียวอีไวโอเลตนั่นแหละคนเดียวแหละอีไวโอเลตคนเดียวแหละวิ่งดีๆอ่ะ
นี้เก่งไอ้สัตว์ อ้อมไปอ้อมมาแล้วก็หายตัวไปหลงไปพงหญ้าคิดว่ากูไม่รู้เหรอ
น่ารำคาญนะ
เฉียดตีไป13,000